วัดบางมดโสธรารามสืบสานงานมงคล พิธีไหว้พระ ครอบครู มอบทานกับประชาชน ที่วัดบางมดโสธราราม หรือวัดกลางนาเขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร พระครูพิสูจน์จันทรังสี เจ้าวาดวัดและคณะสงฆ์ได้จัดให้มีพิธีมงคลแก่สาธุชนผู้เลื่อมใสศรัทธาในพิธีไหว้พระครอบครูทำบุญมอบทาน โดยมีพระวิสุทธิวราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเทพธิดาราม ที่ปรึกษาสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติ WBTV สำนักงานสาขาวัดยานนาวา คุณปนดเสนีวงศ์ณอยุธยา รองผู้อำนวยการสถานี นายกสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา ตลอดจนคณะกรรมการ และพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี หลังพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์และมอบทาน ทางวัดได้จัดให้มีพิธีครอบครูหรือพิธีไหว้ครู เพื่อแสดงความเคารพสักการะบูชาครูบาอาจารย์ ในศาสตร์หลายแขนง โดยเฉพาะกลุ่มนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ อันเป็นพิธีแพร่หลายในสังคมไทยภาคกลาง นอกจากนั้นผู้ร่วมงานยังได้ถือโอกาสสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด อาทิพระประธาน หลวงพ่อเพชรจำลองจากวัดท่าหลวง จังหวัดพิจิตร พระบรมสารีริกธาตุพระราชทานจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเมื่อปี 2549 หลวงพ่อโอภาสีแกะสลักองค์สูง และหลวงพ่อทันใจขนาดใหญ่เป็นต้น